สวัสดีครับทุกคนผมแซมนะ แซมมาถ่ายรถตู้ให้ลูกค้าดูนะครับเป็นรถตู้เกียร์ออโต้ เป็นรถปี 2017 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับผม นี่คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 97,000 นะครับผม เดี๋ยวแซมพาไปดูรถพร้อมกันว่ารถสวยไหมนะแต่แซมดูรถให้แล้วนะครับรถสวยน็อตไม่ขยับแต่ว่าภายในเนี่ยก็อาจจะมีเลอะรอยคราบนิดหน่อยเดี๋ยวแซมเก็บงานให้นะครับผม มาดูด้านหน้าก่อนแจมแจ้งก่อนคันนี้ทะเบียน3104นะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ3104นี่มาดูก่อนดูน็อตในส่วนของน็อตฝากระโปรงหน้านะครับไม่ขยับเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ ฝาเดิมๆอยู่นะนี่ฝาเดิมๆอยู่จากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับน็อตไม่ขยับนี่ น็อตตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยนะครับผม ทำปิดให้ดูก่อน นี่นะครับอันนี้หน้าเดิมๆท้ายเดิมๆครับเดิมทั้งคันเลยนะครับดูทะเบียนนิดนึง3104นะ ดูยางหน่อยนะครับยางของไฟสโตนนี่นะครับผม ไฟสโตนยางใหม่นะ สัปดาห์ที่9ปี 2023 มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในก็จะมีเบาะเบิดตรงนี้มีขาดนิดหน่อยนะครับผม เลขไมล์ 97,000 นะครับนี่ มันอาจสะท้อนนิดนึง 97,752 กิโลเมตรที่ใช้ไป นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนี่ ให้ดูผ้าหลังคาก่อน นะครับ ปุ๊บมานะครับ มาดูมุมกว้างๆกันนิดนึงนะครับนี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แซมพามาดูด้านท้ายกันหน่อย นี่นะครับ มา เครื่อง 3.0 นะครับ นี่ภายในนะครับผ้าหลังคาก็จะมีรอยเลอะตรงนี้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวแซมเก็บงานให้แล้วก็ตรงพื้นเนี่ย ก็จะมีรอยคราบนิดนึงนะครับ แซมถ่ายแบบเรียวๆให้ดูเลยนะครับในส่วนของท้ายเนี่ยท้ายเดิมนะครับ ภายในเนี่ยมันอาจจะมีรอยเลอะแต่ว่าโครงสร้างตัวรถเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่นะครับสวยๆเนี่ยลูกค้าดูเม็ดอาร์ค แซม แคปให้ใกล้ๆเห็นไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ เนี่ยท้ายท้ายเดิมนะครับ นี่ดู เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดเดิมๆอยู่ เนี่ยฝาเดิมๆไม่เคยมีแงะมีแกะเลยนะครับเนี่ยฝั่งนี้ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ไม่เคยแงะไม่เคยแกะใดๆเลยนะครับ นี่ครับ น็อตโช้คก็ไม่แกะ น็อตในส่วนของไฟท้ายครับไม่แกะเลย นะครับเนี่ย นะครับ ท้ายเดิมนะครับหน้าเดิม อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนี่ครับไม่ขยับเลย นะครับ เนี่ย นะครับ แต่กันชนตรงนี้เดี๋ยวทำเก็บงานให้นะครับผม ส่วนฝาท้ายก็ต้องมีการเก็บงานเช่นกันนะครับแซมบอกหมดนะครับว่าที่ต้องทำอะไรบ้างเนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ยรอยเนี่ย ก็เก็บงานให้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ มาดูในภายในกันหน่อยนี่ครับภายในต้องมีการสปาแซมจัดการให้นะเนี่ย มันจะมีรอยคราบเหมือนคราบน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผม เนี่ยมันก็จะมีรอยเลอะนิดนึงนี่ครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับแต่ภายในคันนี้ ต้องเก็บนิดนึงนะครับผมนี่ นะครับผม 749,000นะครับรถปี 2017 นะครับ เลขไมล์ 97,000 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับผม ตอนนี้เกียร์ออโต้ก็อยู่ไมล์ที่น้อยสุดก็อยู่ราวๆ 90,000 แล้วนะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถสวยอีกคันหนึ่งเพียงแต่ภายในอาจจะ สภาพการใช้งานอาจจะสมบุกสมบันนิดนึงมีคราบหน่อยแต่ว่าโครงสร้างตัวรถเหมือนเดิมสวยๆนะครับ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับแซมเก็บงานให้นะไม่ต้องห่วงเลย นะครับผม ทะเบียน 3104 นะครับ ราคา 749,000 บาทเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 3.0 เลขไมล์ 97,000 นะครับผม ใครหาเกียร์ออโต้อยู่ก็ลองโทรหาแซมได้เลยนะครับ 0863543692 นะรถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับผมมาไม่ยากครับ ตรงสี่แยกบางนาเลยสามารถลงรถไฟฟ้าบางนาได้เลยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับผม